เฮ้ยบอกบาเออไปปบกับปบกับไอ้ีกครับบกับโฟร์ไดเด้อไปบ้าไม่น,นี่ปีนี้ได้ใจฮิตคือเพิ่นเว้าอยู่บ,กบก่กะกระปบจะหมนเนี้ยแล้ก็ไม่ได้คุยกับเพื่อนแล้วดูดูยี่พี่น้องกลับสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยการยินดีต้นพอนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ซ่องของบ่าวจิตอุทพรคือเก่าพี่น้องเอ้ย กเมื่อนี้เนาะพอพี่น้องบอรจิตร์นะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาอยู่ที่บ้านนูนนาหลีเนาะเมืองจามพอนแขวงสวรรค์เขตเท่านี่แหละเนาะพอพี่น้องเลยกาพูดถือว่าเมื่อนี้เนาะพอพี่น้องเบอรจิตรกับมานําบอรแสนเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะกเนื่องจากว่าเพื่อนมีผู้ใหญ่ใจดีทั้งบอรแสนเพื่อนแด้เพื่อนได้ผ่าเงินผ่าคำเนาะซื้อสิ่งซื้อของม่อมๆให้กับสาวเพลงพี่น้องกัหลายๆคนก็คือสีหูอยู่เนาะสาวเพลงเพื่อนแม่นผู้ใดพี่น้องเลย เมื่อนี้เนาะบาจิกก็มีโอกาสพี่น้องมีโอกาสเข้ามาอนั่งกันกับบาแสนเพื่อนกับจิถือโอกาสนี้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปอ่าไปเยี่ยมไปยามไปทักทายสบายดีกับเพื่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยเห็นอย่างอยู่ดีนะเนาะโดยดยอ่ะสบายดีสบายดีโดยดยอ่ะสบายดีเด้อสบายดีน้นอง่ะสบายดีโบายังสบายดีโอเคโอเค ยังพูนี่ยังเลยพูนี่สบายดีเดยดียบายดีอยูสิโดนมยวเดี่ยวเดนยวดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยดี๋ยเดี๋ยวเดี๋ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยอเดี๋ยวเเดาเดี๋ยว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 เดี๋ี๋ยวเดี้ยวยวเดยวเดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋เดียีเเเเ เอป <esi> <AN> ันกันดๆอแบบปั่นกันมาอป่นกันปั่นกันนินอยกับขนมนเีน้อยเอาคืนน้อยนนเอาค้นนี่ขับไปปั่นกันอาปั่นกันปั่นกันจุดหด่อเอาึ้นนีคําบไปั่นกันเนาะอปั่นกันเด้อโดเดไปจบูงนะเ้หลายแค่คนน้ดนอยหนึ่งก็ได้ปั่นกันปั่นกันอเคโอเค เออย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้จบ่มาเด้เด้ออนนไืมอย่าปากอย่าปากนั่งงามๆนั่งงามๆนเดคนใดคนใดกลูกอ่านี่คนนี้คนนี้คนนี้กับคนนี้เนาะเดี๋ยวคนนี้บ่แม่นบ่อันนี้ลูกอ้าม่ยัง่แกบ่สแกด้ให้แกให้แกแกให้แกนี่กับผู้ีโอ้ เป็นจังไนบึ้งอ่าเราบอถามด้วชื่อว่าจังไนี่สายพ้นมาตอบเราสายพ้นชื่อสายผพ้นบ่ไม่ได้ทำหน้าโบ่โไม่ได้กินข้าวเลย้ได้กินข้าวนยๆนนเนันาะไม่ได้เนาะมันน่ะ้อแ่งโย่ากะตายมันเลย เป็นจังได๋เฮ็ดหยังอยู่เสมอนี่อ้าสาดอยู่ตำสาดบ่โอ้ตำสาดเป็นอย่งนี้เด็กน้อยนี่เนาะเบิ่งแก่เพิ่นก่อนเนาะบัดนี้บไ้แก่ันี้เด้อ้ยินดที่นี่รโอเคฮอเนาะพ่อพี่น้องเนาะเอาบ่สิตก่เอานสิตกเนาะพ่อพี่น้องเป็นจังได๋สบายดีอยู่บ่เออสบายดีอยู่อ๋อไกินข้าวกินน้ได้บ่มื้อนี้กินแล้วอืมกินมาแล้วอยู่นพ่อ อยู่หน้าบ่โดยูอือเปหน้าบ่เหมือนโดยไปขโม่หมืออกอตันชาต้นแรกต้ามาโอ้ไกลเตยบ่จังนี่ก็ว่าไกลเวลาเดียวเห็นอืมย่างไปบ่ย่างเหรโอ้อมีตันชางที่เคยตากคนแหละหน้าคนแะดูดูเป็นจังไลเดืองน้ำเดืองในดินี่เออน้พอได้ใช้อยู่ใช้ได้ดีอยู่เนาะโดูอือน้องพอพี่น้องก็ใช้ได้ดีอยู่เนาะ คใครโกยตะกี้เนาะตะกี้เนี่ยเป็นยังไงตะกี้เนี่ยไปตักใช้ตะกี้ไปตักพหมดแล้วเว้ยหลุมเว้ยที่นอกไปตักหมดแล้วโดยโดยโดยบ้านอร่อยเพลยใกล้เติมเลบ้านนี้ก็ทั้งอาบทั้งใส่เนาะบัานนี้สบายเนาะบัานนี้เนาะอาบกับใส้พอได้โยกะไรกินเนี่ยกินอยู่น้ำแล้ว่ามันกินเค็มไงบาดเค็มกับเค็มบานจ้างกระจางนั่นได้กินหมแล้วเมนหน่งเลยเนาะ เขาเยายาบอกก็อีกเรื่องบัดเก่กับเก่งจีว่าเปนแมเล่เมนเนี Becca ่ยโมเล่ไน้นำแบบนี้น้อพ like ี่น้องบัดจ้ากับจ้าบัดเก้มกับเก้มเลยหรอโดยโดยโดยแล้วเราตักมาอยู่หน้ามึเม่อเตักใส่โอควีนเลยโดยเชาเราก็ตักมาขายเนี่ยโดยคือว่าเนี่เนาะเมื่อนี้มานำบาบ์แสนเพิ่นเนาะคือว่าได้ยินเขาว่ามีผู้ใหญ่บวเป็นอา โอ้ผ <The> ู้ใหญ่ทางมอสเสียนเพื you know. <mon k> well, <mon k> so ่อนผู้เด่เนาะฝากเงินฝากคำมาเนาะพี่น้องซื้อเครื่องซื้อของมาตอนน้องๆนี่แหละเนาะโด้โดยโดยอดีตแนะนำเด้อเสนอเนาะก็เป็นเชลล่เด็ดหนิเนาะมีแต่ว่าออกให้ออกหน้าหันบวกเดินเดินแบบแม่เงียกเงพี่ได้ออกแม่าเห็ดนี่ทำตามศาสตร์แล้วมีชาวพ้นธตัวก่า ตัวอะไรคนตกกากย่าแบบที่ดำหน้าแบบคโอ้อมีแต่ดำหน้าได้เนาะบันนี้เนาะตอ,อนพ,พนอนอนี่น้องเนาะกับช่วงนี้เนาะพี่น้องก็เป็นช่วงหายามฟ้ายามฝนแล้วเนาะเมนพี่น้องกับทางนาสาเพลงเนาะอ,ออกไปให้ไปหน้าอยู่พี่น้องเลยนนออกไปคุมเมื่อวันชาติยังบ่แล้วอยู่ตามยังบ่แล้วยังได้อยู่ประมันชิดพื้นโอ้ต่ำชาติยามนีิกะดิต่ำได้เช้าปลายนะโอ้คือต่ำไหลเท ตำไล่อานวะทามาให้ไล่ได้ตำไล่แบบเด็ดเดบทำจ้างหรือวะตเองนั่นแหละเนาะโอ้ตำใช่เองเนาะโยเนลไม่มีงานเราเนี่ยก็จะจช่ยแค่ทำไมเฉยะอายม้อนอะไรหืวมอนได้ชาป้ายสามาชาวป้ายโดยโดยโดยอยาน้ บ่มีน้ําบ่ไปเอาน้ําใกินก่อนเนาะเด้ๆๆเป็นจังได๋น้องฮะกินข้าวกับหยังมื้อนี้บ่บ่กินกับหยังเนาะานบ่านว่าบ่หึชื่อว่าจังได๋นี่บ่ชื่อว่าจังได๋นี่อ่าบ่่าพี่น้องตายบ่ก็ตายเนาะพากันกินขนมแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อยเนาะพี่น้อง อยู่เฉีงฉีเยเนาะบ้านเขาพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ีเลยดน้อยด้วย้อยวมเดือดดนีดนดดอดนเากินไม่งากัน้ากันดเ็กน้อยเนาะบคอผู้ใหญ่เาได้พี่น้องเอ้ยกินมักใหม่มักต่อากันชื่อมากอู้ดีมเนบานี้ฮะดแ้้องเกดป้าไ้กินไลมื้ออเด้อ ป้าไปกินในมือ้มบอบบต้องเก็บแมนจะไหนโบมีเงินซื้อได้อยากกินกันบโบได้กินได้บระนี้ก็ได้แมนเผื่อเบื่อกินแมนเบื่อกินมเนาเอินอนีไม่กินมื้อเนาะก็ว่าใจเงนินมาเออไปชื่อไม่ได้ชื่อเข่ากินเนาะเข่ากินกระเพงเป็นจังไดเรื่องเข่าเรื่องน,นั่นเลยเนี่เข่าชื่อกินคือเก่าชื่อกินบ่โอ้ชื่อกาว่าชื่อเป็นกระซานกระสอบหนึ่งชีเชนปลายชีเชนขาชีเชนหัวปอ สอบหนึ่งเท่ไหรโดยเพลงน้องพอดีเลยซื้อข้วเปลือกเอาหลยๆขซื้อน้ำพี่น้องในบ้านสอบหนึ่งไม่ข้วเปลือกก็สอบหนึ่งแสนน้องซื้อเมื่อสุดก่อนเมื่อนานซื้อท่ไร่บซื้อสองสอบก็ตกสองแสนสี่สิพันคือโดยนี่ดยโเรื่องเข่าเนาะเดี๋นี้เนาะโดยขาดไม่มีข่ากินอะไรเนี่ยงั้นนะให้ยังนะ เดี่ยวๆนาอยูาบาทหนเๆๆเๆอ๋อนางอยู่้นัางนางอ่งงามๆไม่อนางงามๆผู้ชายมีขาดากินแบบว่นี้โอ้เดี๋ยวนี้คือเรื่องข่าว่เดยวนี้เป็นผ่ายว่ามีผู้ชายเป็นผ่าเงินก็ไม่ติดซื้อขขากินอะไรเนาะเดยวเลือบในไกันหน่อยชะื่อมาซื้อมพริกงซื่อมาปิดมาเลยซื่อหรือว่ซื้อซื้อซื้อนมวัวปรเดกเอ เดี๋ยวได้ไปซื้อกินให้ลูกเออโดๆๆก็มีแต่สิ่งที่ว่าครอบครัวอ่ายังดิ้นรนอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือเรื่องข้าวเนาะเพราะว่าข้าวนี่เบิดตั้งแต่หึงบ่ข้าวนี่เบิดตั้งแต่้นแล้วบ่ซื้อกินก็ตั้งแต่เขาบ่เตียงเข้ามาตอนนั้นจักอบบ่จักอบอยู่นาเ็ดนคะโดยๆ ปีกาในเท่าไรสี่สิบสี่บบอกโดยก็นบอกพอลายคนินเนาะแมงใหเอื่อยแน่วเอื่อยเห็ดน่ากันเอื่อยไปอยูเพื่นออกออเพื่อนอยู่ร้าน่อยเดียวแบงไปเพื่นสิบปสอบเราเรีมเมนเซกินเดลูกร้านลายนอสื่อบมุ้มอะไรก็เลยอ่ตุกยำแดงมาเนาะ บ่ได้ขาเขากับเบิดไว้เนาะบิดไว้ก็ต้องหาเงินอยู่ในแบบเออของจากธรรมชาติไปเลกเลี่ยนแบบนี้บ่อบ่เนอะโด่ามีผู้จังน้ำไายน้ำหนากับป้ายเาพราะได้ืจอข่าวกินอะไรขากระเพงใช่เนาะโดยแพงโดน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 โดแโดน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 ดนโดนโดน่ดนโดนโนโินโดนโด่โดนโดนโดนโนบดนดนนดาดดนนนอนอนนด่ดดดดดดนนดงานี่เนาะ แก่เยขาดมาได้เหมือนนแต่เราไม่มีด็อื่นเลยใม่แน่เลยว่ารวมๆรวมๆเลยรวมๆเลยในเพื่อนนี่จะคนก็ลืมเลยมอเพื่อนทั้งพอทั้งแหม่มเพ่นเนพอนเพือนเพนเา่ออน้พ่อพ่อนั่เ่นเพ่อนนเ้่อนเ่อน่เอเเพื่อนนเเเนเอเเพนเอเเเเเ่เือออน่ออ กะคือเนี่ยนี่เดี๋ยวพอพี่น้องเมื่อนี้กะดีมุกดีใจนำเนาะกะไลเอต่ลนเนเนาะที่ว่าทังบจิตกับวไดมามาหาเนาะกะเมื่อนี้ก็มาอัปเดตบึงครอบครัวของสาวเพื่อนพี่น้องเลยว่าเป็นจังไรแน่ดีๆเนาะ

เนเเียเอาเนาะแต่คือสีนน่นนี่เนาะอันนี้ก็ไดโอ้ยด้วยน้องได้เป็นจางได้เนีบ่ออกให้องหน้าอยู่บ่มาหนีบ่เป็นญาตบ่นาะเออเบิ่งงลึกผู้นี่ฮยญาตบอบ่ญาตินะว่าเนาะอืมกินข้ากับยังมาแดงนี่บอ เออเด็กหน่อยเราพอพี่น้องเลยก็คือส <Beau> ีแนนี่เรามีม <mel od ay> ีเมียวเลยแตพุ่นนี่ได้สั่งมาหนิด้วยเราบอกถามแนยชื่อว่าจังไรนี่ฮะบอเน่ถามกับบอกเนาะเอ้ยชื่อข้อชื่อข้อชื่ออะไรก่อนล่ะแพทชื่อข้อเอ้ยเด้อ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 เราพอพี่น้องเนาะกต่คือสีแดงเรามีเิ็กน้อยอ่าเิ็กน้อยลายนี่พี่น้องเอ้ย แต่เมื่อนี้ก็คือว่าอะไรพี่น้องอ่าบรรยากาศไม่อนี้ก็นคืมคืมคือผลทตกจังเดยจังหนึ่งนี่เนาะคำผลทุกนี่ไปหาอ่าก้านกบเด้อหาก้นกบกางเขียดเด้อก้านเป็นโออยโดยโดยนี่แมนอ่าฮึก้านเป็นอยู่บ่ไปดูตงนัเอดูดูแล้วพวกนี้เป็นที่ไหนะฮะอ่าก้านก็เป็นอยู่บ่ ฮะการเป็นยูบอกบเขียนไงเคยไปยูบอเคยไปยูนอพ่อพี่น้องอะโดยโดยกะตอนนี้สาวเพลงเพิ่นกะกำลังไปเบียกเพิ่นพี่น้องเอ้ยน่าเดี๋ยวจริงเลยนะมาเอาลมกับเพิ่นใหม่พี่น้องเลยโดยนอพ่อพี่น้องโดยโดยตาเด้อฝนตกจะหน่อยกะคือว่าเดี๋ยตาบ้ากันยังไม่ทันในยาวบอ ยาเขทำเนยกนย่าเล็กตพูดเยค่ะพตุ๊กที่เลกู่ไม่ยงเลนี่เด็ดนะน้ำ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 บน้องนนะลูจะเจียน้องนูจะเจียเ้อต๊กเลยกเล้จมนจกันบเพ่ะน้องอ้า้เพบพี่รองเนาะกับผ้ากันนน่ากินน้ำกินในพี่รองเอ้ย น้อเล็กน้อยเจ๋อเจกันอยู่เนาะลายเนาะช่วงสิปวดหัวแท้านี่เนาะปวดแท้เลยเนาะพ่อพี่น้องปวดหน้าก็พออยู่หน้ามาเฮ้ยกระตือมาอยู่หน้ากระตือโอ้ยไว้เล็กน้อยมีสามคนนี่บ่โดยพี่สาวคนสุด้ายมีสามคนนี่เนาะพ่อพี่น้องก็คือสิ่งแรกอ่าสื่อขนมนมเลยมากกันใหญ่กันเติมเติพื้นได้นี่เนาะเลอวแต่วืจอบปะขู่กับอาอีกแล้วอ่ะ เป็นนมเลยเป็นนมเลยมาชื่อให้กินกับสาำวกับส้กล่องก็จะกล่องนู๖พันเลย้กล่องใหญ่ค่ะกล่องหนึ่งในหกพันบมดเดอ้ยบอสซื้อบอได้กหน่อยเนาะบนี้เนาะซองกล่องสิบสองหอวได้เลยปิดนัวมันยังมีตีนเนวาเพงๆเมื่อนต้เปิดนัวการ์ูในน่อนทุหนึงสิบห้า ที่พคืน่ใขึนยเดงนัวไหนโดยเพงแท้ดีบอกพงเนยูนอกพงใคิดเจ็พันนองไปเจอมาแลเราจชื่อในบ้านนี่ก็พงคือกันึือใจกับเพลงมนยก็คือชีเนี่ยนี่เนี่ยน้อพี่น้องเอ้บนี่กับเบร์ิตเนาะก็มาเยี่ยมมายามเนาะกับบริมียังาลายพี่น้องเอ้กับรน้ือเนาะลนอมากก็ได้ก็ได้ลดนืํอมากกถือเอาโอกาสนี้ มาหาครอบครัวของสางเพิ่นเนาะจากเมือนนมเอม่อนั้นมาเนาะหาเมื่อนี้เป็นจังได้อ่าสิบิตก็อยู่นนาะนะอยู่ไปอยู่ไปนี้เลยเนาะยอยู่อยู่จีบเรื่อยแล,ล้วเนาะแต่ <c oughs> ว่าได้รับการเชือดเดือนนี่มีมีอย่างเน่เนาะที่ว่าได้รับจากการเชือดเดือนนี่มี <c oughs> <c oughs> อย่างเนยมีอ่าก็มี ดีขึ้นรมมโอ้มีน้ำนั่นเนาะมีน้ำใดนะก็แมนนแกกาอะไรน่นมีน้ำใส่ก็ดีแล้วมีน้ำใส่ก็ดีขึ้นลนนว่ะดยยคือสีแน่นี่เดี๋ยวน้องพี่ใส่เปน่เขากินอีกโอ้ยเนาะเขากินอีกเลยหายยกคือสีแน่นี่น้องพี่น้องกดเลี้ยงลูกเลี้ยงเต่ามากก ลายลายผ้าลายปีได้เนาะคนนี้ก็ได้เป็นยังไงเดี๋ยวนี้บริษัทอยากแนะนำบริษัทนะฮะอึไม่ยั้งะน้อเนาะโอ้ยอยู่ดีเลยอยู่ดีๆเนาะอยู่ดีๆอยู่ดีๆนายหน้าไม่ใช่ได้ได้มัวชนนี่หรือเป่ามาชนแม่แปะน่องแม่ตรงไหนแปะน่องตรงไปน้องพี่รองน้องยน้อยเนี่ยสะรุปอยู่เนาะสุดยอดหลายพี่น้องเลยโดยเป็นยังไงถามเมื่อกี้นี่โดยก็คือว่าอ๋อแน่นเนาะ โอ้ยเนาะอ่าดึงลูกดึงเต่ามากกับหลายฝ้าหลายปีพี่น้องอ่าโสดมาจักปีแล้วนี่สองเลยโสดมาสองปีแล้วเนาะทีเก่าทราบปีปีเลยโอ้เดี๋ยวนี้บริคิดบ่ดเดี๋ยงฮะก็คิดอยู่เลยสิ่จะคิดอยู่ก็ยังบ่ฮอดเบิวันเนาะโอ้ก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าสิอ่าแม่นผู้ใดญกันแท้เนาะที่ว่าอ่าฮักเข้าดีเนาะก่ กะกะทีิปนทโทมาลินยมคุ่มือนี่กะเป็นอะคนไทยอะเ,เป็นอยู่นครสวรรค์เลยนะอยู่ไปยูนครสวรรค์เป็นยังไงดินี่ตกลงปวงใจหรือเปล่าดิเป็น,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 นยังไงหรือว่าคุยกันบ่คุยกันไปเรื่อยแล้วว่ามันมาทีน่นว่า ปีน้าเราเห็ดปัดมาเหมนแบปีนามาเพิ่มาได้กับเพิ่นมาเนาะไอมาได้ไอกับมาเนาะก็บว่าเป็นเตเนาะเราเพิ่นจากมาเพิ่นก็มามาได้เนาะเดอเดอเด้อเด้เหนกระได้ผักดูผักเตะผักเนื้อเล็กๆหน่อยชื่อเข้ากินเนาะผานจองผ่านเลือดชื่อกินเห็ดยโลูกเดอเด้เด้อเด้อเดเรื่อง เรื่องแบบสถานะเดี๋ยวนี้อ่ะตอนนี้เป็นยังไงจนนี้เกิดอะกิอยู่ไปนะสถานะก็น่าน่าทังคุยอยู่เดี๋ยวนี้เป็นยังไงเดี๋ยน่ะเกิดคุยไปมาไปคืนมากกิดคุยคืนเนาะพื่อน้องเนาะคืนเนาะก็บอกออกบอกซื้อไม่ได้บอบอกบอกบอกออกออกจากอากาศไม่ได้บอ โดยโดยอากก็บ่เป็นหยังเนาะก็มีแต่ว่าตอนนี้ก็เบิ่งเด้อเนาะอ่าพบหาภายใดก็เนาะมีแต่ว่าเบิ่งใจกันไปเรื่อยๆนี่แหละเนาะโดยแม่นๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะพบกับพบกับอ้ายถามพบกับเด้อไปนี้เป็นได้คือเพิ่นเว้าอยู่บ่ก็ กระป๋องจดเียวแล้วก็ไม่ได้คุยกับปนนะโดยแตตอนนี้ยังคุยคุยกับปนพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะเดีนี้เนาะโดยโดยโดยี่นยังมั่งมั่ไหเห็นงานยังเ็งานหลโอ้เห็นงานแปล่งหลุดห็ไงานแต่งงาแต่งโดยโดยจังไรก็ดีเจน้ำเนาะดีเจน้ำเด้อแต่ว่ามีคนอยาก เป็นจะเป็นยังไงเนาะอยากหักเพลงเนาะมาได้ไนนเนาะหักเพลงอยากดูเลเนาะก็ป็นปงากกะเน้ำม um> ันมันจะมีบ ah ุกทีว่ามีผู้้หักคู่เพงอยากดึงเงเนาะอล้น้องไหนจะปังยัง้องไหนกมีผู้ใหญ่เป็นหักเพลงกันีใจอยู่น้ำยูเออกรดบย่างดอกว่เอายเขาหักก็ ก็ว่าเลวไงเนาะเอาแบบสรุปสั้นๆใช่เนาะมีคนหักดีกว่ามีคนสร้างเนาะนี่ไดพี่น้องเอ้ยมีคนหักดีกว่ามีคนสร้างเอาละเนาะก็ดีใจหยุดนำให้เพื่อพี่น้องเอ้ยแต่คือชิ้นนี้เลยพี่น้องก็ไม่ผัวทามาหลายคนอยู่ผัวทามเนาะงแตเออเฮ็ดเจงไล่ไปทิพบเพิ่นว่าเฮ็ดเจงไล่ก็ได้พบกับคนไทยว่าเออก็เจอกันในยูทูบอยะไรค่ะเรา่คยเพิ่นก็เห็นยูทูบเนาะที่เป่าเตียงเพิ่นมาช่วยอะไรเราเคย ตามเลยอ่ะฝ<ฮ>ันก็เลยว่ากับน้องว่าโทรมาหาน้องรอบแรกว่าเออไายก็ติดตามในบ่เที้ยเพื่อลงกหนูถูกแต่โดนแล้วบ่หลายปีแล้วเพฝันก็บอกกับน้องน้องก็บอกว่าด้วยว่าน้องไอเห็ุทามาอ้าวอายติดตามมา้เป็นยังไงว่าไายก็ลงผักลงผักน้องพี่เนาะน้องเขาเริ่มจะมีติดต่อใช่ป่ะแล้วติดบนโทรมาเร็วตะบิตะบ่ห์นะเราคกับน้องเลยวเออว่า เอ้าแบบนัเนในนอกก็เลยเบาหยาเพิ่นว่าเออบบก็เออแบบน้องก็เห็นอยู่เขาทีเบาเตียงทำมาช่วยแม่หลายคนนาะที่บรรุน่ก็แบบหลายคนแต่อายหมากอายมากดอกว่าจะแล้วก็ว่าเชียว้อกก็เลยมาเบาอีกอย่างว่าอย่างเบาว่าเลยเลยเลยอาจังไหนก็ดีแจ่น้ำเนาะที่ว่ามีคนคนเพลงเนาะโดย ก็คือว่าเนาะคือน้องเว้าอีกคือว่าเน่เนาะมีคนฮักดีกว่ามีคนสังคือเว้านะจังได๋ก็เบิ่งเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังแม่นๆเพิ่นก็แต่เดือนเพนกที่ซื้อข้าวอยู่บ่หลายอืาก็เลื้อือข้าวกินซื้อให้ลูกนั่น่ะก็ดน่เาก็บุญขอบคุณเพิ่นเด้อเนาะก็ขอขอบคุณเพิ่นล อายุดีนี่แฮงวะโอ้ยๆๆได้ก็ขอบุนขอบคุณเนาะอ่าผู้ใหญ่เพิ่นพร้อมเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเบิ่งแยงอ่าทางครอบครัวอ่าสาเพง่เนาะแม่นๆๆขอบคุณใหญ่จักดีช่วยเหลือั่นแหละโยีแฮงโดยอ่ะจังได๋ก็คือว่าเด้อเด้อบดนี้เด้อเนาะอ่าบ่จิตก็คือสิได้ขอตัวเมื่อเนาะอ่าพุ่นแหละเดี๋ยวมีโอกาสเนาะ Diều có sip phong, mặt các tay sắp vào đi lọc, đơn nó, chẳng lẽ có hệ gì đi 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 nó phóp hình nó nó cà phê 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 โดยโดยโดยน้องพ่อพี่น้องก็คือสีประมาณนี้เดี๋ยวน้องพ่อพี่น้องเอยอ่าเบาจิตเนาะอ่าก็ได้พ,พาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเยี่ยมมาหยามมาเนาะมาทักทายสบายดีกับสาวเพ่งเพื่อนพี่น้องเอลยอามาเน,นี่ก็ดีมุกดีใจได้ละก็ได้ยินข่าวดีคือ,ค,อคือทั้งสาวเพ่งเพื่อนว่ามาเพื่อนคุยครับอ่าอ่าฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะกับพี่น้องทางฝั่งไทยนี่แหละอ่ากับบาจิตรก็อ่านินดีน,ำน้ำเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามีคนหักคนแพงเนาะกับก็ขอให้อ่า หาก,กันไปโดนๆเนาะพ่อพี่น้องอ่าเบิง่งหากันไปนี่แเนาะเป็นจังได้กับพี่น้องเลยก็ให้ครอบครัวอยู่ดีมีเฮงเนาะพ่อพี่น้องอ่บาบัจจิกก็คือเชิได้ขอตัวเมื่อได้พี่น้องเอ้บันนี้ก็ได้กคนอื่นเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณเนาะอ่าผู้ใหญ่ทั้งบ่อสเซียนเพิ่นเนาะที่ว่าฝากเงินมาช่วยเหลือดทั้งะะสะเพงในมือนี้พี่น้องเอ้บัจจิกก็ดีมุ่งดีใจก็อ่าได้มาหา,า,าอ่สะเพงเพิ่นอีกอีก่นขึ้นนึงพี่น้องเอ้ ก็ดีใจได้แลตอนนี้ก็มีแต่ว่าก็ขอให้ผู้ใหญ่จะดีอยู่ยยดีไม่แห้งเนาะคิดสิ่งไหก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเดอน้อเนาะสาธุตอนนี้ก็ขอให้่อเม่พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งบัตรสกุลไทยนี่บิักดิตก็ขอ,ขอกาข่าวคำว่าสบายดีเดอ้อพี่น้องเดอ้อเนาะ